ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ข้าพเจ้า นายคนึงเสนาวิเศษข้าราชการครูอันดับคศหนึ่งโรงเรียนบ้านตาทองอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งประวัติผู้ขอรับการประเมินนายคนึงเสนาวิเศษเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี ห้า เดือน ภูมิลำเนา อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หมู่ที่ สี่ ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านนาดีดอนจาน ตำบลนาสมัย อำเภอเมืองยโสธร ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนทรายมูลปริยัติวิทยา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ระดับปริญญาตรี คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ วิชาเอกการเมืองการปกครอง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประวัติการทำงานบรรจุรับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านนาโพใต้ ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต สาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบ้านตาทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง รวมอายุราชการ หก ปี สอง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา วิชาภาษาอังกฤษ ชุมนุม กิจกรรมลูกเสือ และรายวิชาเพิ่มเติม ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้างานฝ่ายบริหารทั่วไป สอง ผู้ช่วยงานพัฒนาหลักสูตรกลุ่มงานวิชาการ สาม งานห้องสมุดและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สี่ งานส่งเสริมกิจการนักเรียน ห้า หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก หก ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เจ็ด ครูผู้รับผิดชอบโรงเรียนคุณธรรมสพท แปด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เก้า ครูเวร เวรรักษาการวันอังคาร และ สิบ งานอื่นที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี ระบบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนเป็นผู้มีวินัย ทั้งในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในฐานะพลเมืองดี ปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามกำหนดเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์ทางการงาน โดยไม่คำนึงประโยชน์ส่วนตน และปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน นักเรียน และชุมชนด้วยความสามัคคี มีน้ำใจ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนตลอดเวลา โดยการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง อบรม สัมมนา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ปฏิบัติตามหลักศาสนา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน โดยนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตรวันสำคัญต่างๆ มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายชุดผ้าไทยในโอกาสต่างๆ ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขยันหมั่นเพียร รักการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเห็นคุณค่าในทรัพย์สินของทางราชการ ละเว้นอบายมุขต่างๆ ส่งเสริมค่านิยมอันดีงามให้แก่ผู้เรียน ปฏิบัติตนเป็นผู้มัธยัสถ์ ประหยัดและอดออม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ปลูกฝังและส่งเสริมวินัยในการออมแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าสนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เข้าร่วมการอบรมตามที่โรงเรียน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สนับสนุนและร่วมกิจกรรมในวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ห้าความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าเพื่อสร้างองค์ความรู้ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือ ร่วมมือแก่ส่วนรวมอย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จและเกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถสายงานการสอน ข้าพเจ้าเข้ารับการประชุมทางวิชาการ การอบรม การสัมมนา ผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ส่วนที่หนึ่งการเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ เน้นทักษะและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน พัฒนาสื่อนวัตกรรมให้สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบหรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมินมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น ทั้งการศึกษาต่อระดับปริญญาโท เข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนาทางวิชาการต่างๆ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงานสายงานการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาสังคมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชุมนุม ชมรม มีผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มขึ้นจากก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่ห้า ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนดคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษากิจกรรมการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่หกสิบเก้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษากิจกรรมการประกวดมารยาทไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่หกสิบเก้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษากิจกรรมจัดสวนถาดแบบชื้นระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามณลานอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านนาโพกลางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่หกสิบเก้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นผู้ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูผู้อุทิศเวลาให้ราชการระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาที่สิบสี่ผาแต้มสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามได้รับคัดเลือกเป็นครูยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามเป็นครูและวิทยากรประจำสวนยุวเกษตรแหล่งเรียนรู้สถานศึกษาพอเพียงโรงเรียนบ้านนาโพใต้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสามเป็นครูผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรมโรงเรียนบ้านตาดทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งเป็นกรรมการผู้รับผิดชอบโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนบ้านตาดทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่นความทุ่มเท พัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอนจะช่วยส่งผลดีต่อการพัฒนาการศึกษาและพร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียนซึ่งจะเติบโตเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบไป ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสุรางภูมิแสนผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาดทองคณะครูทุกท่านและนักเรียนทุกคนที่ได้ส่งเสริมและช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาและขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการไว้ณโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ